วนมนตราป่าผลัดใบแห่งไทย ในดินแดนพานตะอันลึกลับ มีตำนานเล่าขานถึงป่าศักดิ์สิทธิ์นามว่าวนมนตรา ป่าที่ผลัดใบเปลี่ยนสีตามจิตใจของผู้ย่างกรายเข้าไป ผู้มีจิตใจดีงามจะพบพานแมกไม้เขียวชอุ่มและลำธารใสเย็น แต่ผู้มีจิตใจมืดมิดจะเชิญพงหนามและพายุโหมกระหน่ำ เรื่องราวการเดินทางของนักบวชหนุ่มนามว่าอาจุน ผู้ซึ่งต้องเข้าไปนวลมนตรา เพื่อค้นหายารักษาโรคประหลาดที่กำลังฆ่าชีวิตผู้คนในหมู่บ้านของเขา การเดินทางครั้งนี้จะนำพาเขาพบกับความจริงอันยิ่งใหญ่เกี่ยวกับตนเองและพลังแห่งจิตใจ บทที่หนึ่งโรคร้ายแห่งหมู่บ้าน หมู่บ้านสานติปุระ ตั้งตระหง่านอยู่เชิงเขาหิมาลัยราวกับอัญมณีที่ซ่อนเร้น ทว่าความงดงามนั้นกำลังถูกบดบังด้วยเงาแห่งความทุกโศก โรคร้ายอุบัติขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัวฆ่าชีวิตผู้คนไปทีละคน สัญญาณเริ่มต้นด้วยไข้สูงตามด้วยผื่นแดงทั่วร่างกาย และจบลงด้วยความอ่อนเพลียจนสิ้นใจผู้คนล้มป่วยลงอย่างรวดเร็ว หมู่บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มบัดนี้กลับเงียบงัน มีเพียงเสียงร้องครวญครางของผู้ป่วยและความโศกเศร้าของผู้สูญเสีย อาจุนนักบวชหนุ่มผู้มีจิตใจเมตตา เฝ้ามองความทุกข์ทรมานของชาวบ้านด้วยความปวดร้าว เขาดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดสวดมนต์ภาวนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตา ทว่าโรคร้ายกลับไม่ทุเลาลงเลยแม้แต่น้อย อาจุนตัดสินใจว่าเขาไม่อาจจะนั่งอยู่เฉยๆได้อีกต่อไป เขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยชีวิตชาวบ้าน เขาจึงรวบรวมความกล้า เข้าพบผู้เฒ่าประจำหมู่บ้าน ผู้ซึ่งเป็นคลังปัญญาและเป็นที่เคารพของทุกคนท่านผู้เฒ่า อาจุนกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ข้ามาขอคำแนะนำจากท่าน โรคร้ายนี้ร้ายแรงเกินกว่าที่พวกเราจะรับมือได้ ข้าคิดว่าเราจำเป็นต้องหาวิธีรักษาจากภายนอก ผู้เฒ่าจ้องมองอาจุนด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเห็นอกเห็นใจ ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นห่วงชาวบ้านผู้เฒ่าตอบ แต่การเดินทางออกนอกหมู่บ้านนั้นอันตรายยิ่งนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามนี้ อาจุนไม่ย่อท้อข้าทราบดีถึงอันตราย แต่ข้าไม่อาจทนเห็นชาวบ้านต้องตายไปต่อหน้าต่อตาได้ ข้าได้ยินมาว่ามีตำนานเกี่ยวกับวนมนตราป่าผลัดใบแห่งไทย ที่ซ่อนตัวอยู่ลึกเข้าไปในหุบเขา ว่ากันว่าในป่านั้นมียาสมุนไพรวิเศษที่สามารถรักษาได้ทุกโรค ผู้เฒ่าถอนหายใจตำนานวนมนตรา เป็นเพียงเรื่องเล่าขานที่เลือนลางมานานหลายชั่วอายุคน ไม่มีใครเคยพบเห็นป่านั้นจริง ๆ และหากมีอยู่จริง ป่านั้นก็คงเต็มไปด้วยอันตรายสัตว์ร้ายภูตผีปีศาจ และอาจรวมถึงอสูรร้ายอาจุนกำมือแน่น ข้าทราบดีว่ามันอาจเป็นเพียงความหวังลมๆแล้งๆ แต่ข้าต้องลองเสี่ยงดูข้าจะออกเดินทางไปตามหาวนมนตรา เพื่อหายารักษาโรคร้ายนี้ ผู้เฒ่ามองเห็นความมุ่งมั่นในแววตาของอาจุน เขาจึงพยักหน้าอย่างช้าๆ ถ้าเช่นนั้น ข้าจะอวยพรให้เจ้าเดินทางปลอดภัย จงระลึกเสมอว่าจิตใจที่บริสุทธิ์และความเมตตา คืออาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดในเช้าวันรุ่งขึ้น อาจุนร่ำลาชาวบ้านที่มารวมตัวกันเพื่อส่งเขา พวกเขาต่างอวยพรให้เขาเดินทางปลอดภัยและกลับมาพร้อมกับยารักษา อาจุนมองหน้าทุกคนด้วยความตั้งใจ เขาสัญญาว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยพวกเขาให้พ้นจากความทุกข์ทรมานนี้ จากนั้นเขาก้าวเท้าออกจากหมู่บ้าน มุ่งหน้าสู่หุบเขาที่ปกคลุมไปด้วยหมอกหนาการเดินทางสู่อุ่นมนตราได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว บทที่สองปากทางสู่วันมนตรา อาจุนก้าวย่างเข้าไปในป่าทึบ แสงอาทิตย์สาดส่องลอดผ่านเรือนยอดไม้หนาแน่นลงมาเพียงเล็กน้อย ทำให้ภายในป่าดูมืดครึ้มและลึกลับอากาศเย็นชื้นสัมผัสผิวกาย เขาเดินตามทิศทางที่ผู้เฒ่าในหมู่บ้านได้บอกไว้ เส้นทางนั้นคดเคี้ยวเลี้ยวลดไปตามเนินเขาและลำธารเล็กๆ สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ ใบไม้แห้งกรอบร่วนหล่นลงมาปกคลุมพื้นดินหนาเป็นชั้น อาจุนใช้มือปัดป่ายแมงมุมที่ชักใยขวางหน้าเป็นระยะยะ เขางี่หูฟังเสียงรอบข้าง ได้ยินเพียงเสียงนกร้องและเสียงลมพัดหวีดวิวผ่านใบไม้ เขาเดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆ ความเงียบเริ่มปกคลุม เสียงนกร้องค่อยๆเงียบหายไป อาจุนรู้สึกถึงความวังเวงที่เริ่มคืบคลานเข้ามา เขาชักดาบออกมาจากฝักอย่างระมัดระวัง เตรียมพร้อมรับมือกับอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ชายหนุ่มรำลึกถึงคำพูดของผู้เฒ่าที่ว่า ป่ามนตราเป็นป่าที่ซ่อนตัวจากสายตาคนทั่วไป มันจะปรากฏให้เห็นเฉพาะผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์และมีความมุ่งมั่นเท่านั้น เขาภาวนาในใจขอให้ตนเองเป็นหนึ่งหนึ่งในผู้ที่ป่ามนตราจะเปิดเผยตัวเองให้เห็น หลังจากเดินเท้ามาเป็นเวลานาน อาจุนก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าว เขาหยุดเพื่อดื่มน้ำจากกระบอกไม้ไผ่ที่เตรียมมา ดวงตาของเขากวาดมองไปรอบๆบริเวณนั้นอย่างละเอียด สังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความธรรมดาของป่าแห่งนี้ เขาพบว่าต้นไม้บางต้นมีร่องรอยของการถูกสลักเป็นรูปทรงแปลกตาคล้ายกับสัญลักษณ์โบราณที่เขาเคยเห็นในตำราเก่าแก่ สัญลักษณ์เหล่านั้นเรืองรองด้วยแสงสีเขียวจางๆแม้ในที่มืดมิด อาจุนสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากสัญลักษณ์เหล่านั้น มันเป็นพลังงานที่ทั้งศักดิ์สิทธิ์และน่าสะพรึงกลัว อาจุนเดินเข้าไปใกล้ต้นไม้ที่มีสัญลักษณ์เหล่านั้น เขาใช้มือลูบไล้ไปตามร่องรอยสลักอย่างเบามือ พลันเขารู้สึกเหมือนมีกระแสไฟฟ้าแล่นผ่านร่างกาย สัญลักษณ์เหล่านั้นเริ่มเปล่งแสงสว่างจ้าขึ้นแสงสีเขียวค่อยๆ ขยายวงกว้างออกไป จนกลายเป็นประตูมิติขนาดใหญ่ที่เปิดออกอยู่ตรงหน้าเขา อาจุนเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึง เขาไม่เคยเห็นอะไรเช่นนี้มาก่อนในชีวิต ประตูมิตินั้นส่องแสงสว่างเจิดจ้าจนแสบตา ภายในประตูมิติเต็มไปด้วยภาพอันน่าพิศวง เขาเห็นต้นไม้ที่มีใบสีทอง ท้องฟ้าสีม่วงและสัตว์ประหลาดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน อาจุนรู้ทันทีว่านี่คือปากทางเข้าสู่ป่ามนตรา ป่าผลัดใบแห่งไทยที่เขาใฝ่ฝันอยากจะมาเยือนตลอดชีวิต แต่ในขณะที่อาจุนกำลังจะก้าวเข้าไปในประตูมิติ เสียงคำรามดังกึกก้องก็ดังขึ้นจากด้านหลังของเขา อาจุนหันกลับไปมองก็พบกับปีศาจร้ายตนหนึ่ง รูปร่างสูงใหญ่ ผิวหนังสีดำขลับดวงตาสีแดงก่ำและเขี้ยวแหลมคม ปีศาจตนนั้นถือกระบองขนาดใหญ่ไว้ในมือ และกำลังจ้องมองมาที่เขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น เจ้ามนุษย์ปีศาจคำราม เจ้าบังอาจมาเหยียบย่างเข้ามาในเขตแดนของข้า จงเตรียมตัวตายเสียเถิดอาจุนกำดาบในมือแน่น เขาไม่เคยคิดว่าการเดินทางเข้าสู่ป่ามนตราจะเต็มไปด้วยอุปสรรคมากมายขนาดนี้ แต่เขาก็จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เขาจะต้องเอาชนะปีศาจร้ายตนนี้ให้ได้ เพื่อที่จะได้เข้าไปในป่ามนตราและทำตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ บทที่สามป่าแห่งจิตใจ อาจุนก้าวเท้าเข้าไปในวันมนตรา แสงสุดท้ายของวันสาดส่องลอดผ่านเรือนยอดไม้หนาแน่น ราวกับประตูมิติที่เปิดสู่โลกอีกใบทันใดนั้นเอง ความรู้สึกแปลกประหลาดก็แล่นริ้วไปทั่วร่าง ภูมิทัศน์รอบตัวเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างช้าๆแต่ชัดเจน ต้นไม้สูงตระหง่านที่เคยยืนต้นอย่างสง่างามกลับค่อยๆบิดเบี้ยว ใบไม้เปลี่ยนสีจากเขียวสดเป็นสีทองอร่าม อากาศอบโอไปด้วยกลิ่นหอมหวานของดอกไม้ป่าที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน อาจุนเดินลึกเข้าไปในป่าเส้นทางเบื้องหน้าค่อยๆ เปิดออกสู่ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ แสงจันทร์ส่องสว่างราวกับปูพรมสีเงินยวง อาจุนรู้สึกราวกับว่าเขาได้หลุดเข้าไปในความฝันที่สวยงามเกินจริง เสียงเพลงแว่วหวานดังมาจากที่ไหนสักแห่ง กระตุ้นให้เขาเดินตามไปอย่างไม่ลังเล เขาเดินผ่านลำธารใสที่ไหลรินอย่างเงียบสงบ ปลาตัวเล็กแหวกว่ายอย่างอิสระ แสงระยิบระยับสะท้อนผิวน้ำเป็นประกายราวกับเพชรนิลจินดา รอบข้างเต็มไปด้วยดอกไม้นานาชนิดที่เบ่งบานอย่างเต็มที่ ผีเสื้อหลากสีสันโบยบินอย่างสนุกสนาน อาจุนสูดลมหายใจเข้าลึกๆ กลิ่นหอมของดอกไม้ และความสดชื่นของอากาศทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ความกังวลและความกลัวที่เคยมีค่อยๆจางหายไป เขาเดินต่อไปอย่างช้าๆดื่มด่ำกับความงามของป่าแห่งนี้ เขาพบกับสัตว์ป่ามากมายที่ไม่เคยเห็นมาก่อน กระรอกตัวน้อยวิ่งเล่นบนต้นไม้นกสีสวยส่งเสียงร้องเพลงอย่างไพเราะ กวางตัวใหญ่ยืนมองเขาอย่างสงบ ก่อนจะเดินจากไปอย่างไม่หวาดกลัว อาจุนรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของป่าแห่งนี้ เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่แต่แล้ว ความรู้สึกสงบสุขนั้นก็อยู่ได้ไม่นาน เมื่อเขาเดินลึกเข้าไปอีก ความมืดมิดก็เริ่มคืบคลานเข้ามาแสงจันทร์ที่เคยส่องสว่างเริ่มริบหรี่ ต้นไม้เริ่มสูงใหญ่และน่ากลัวมากขึ้น เสียงเพลงที่เคยแว่วหวานกลับกลายเป็นเสียงกระซิบที่น่าขนลุก อาจุนรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองเขาอยู่จากในเงามืด ความกลัวเริ่มกลับคืนมาอีกครั้ง เมื่ออาจุนเดินต่อไปเขาก็เริ่มเห็นภาพหลอน ภาพเหล่านั้นมาจากความกลัวที่ซ่อนลึกอยู่ในจิตใจของเขา ภาพแรกที่ปรากฏคือภาพของหมู่บ้านของเขาที่ถูกไฟไหม้บ้านเรือนพังทลาย ผู้คนร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด อาจุนเห็นตัวเองยืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง มองดูทุกอย่างด้วยความสิ้นหวัง เขาพยายามที่จะช่วย แต่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยภาพนั้นหายไปอย่างรวดเร็ว แต่ความเจ็บปวดและความรู้สึกผิดยังคงอยู่ ภาพต่อมาคือภาพของปีศาจร้าย ที่เขาเคยได้ยินจาก Village Elder ปีศาจตัวนั้นมีรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัว มีเขี้ยวแหลมคมและดวงตาสีแดงก่ำ มันจ้องมองมาที่เขาด้วยความโกรธแค้น อาจุนรู้สึกว่าปีศาจตัวนั้นกำลังจะเข้ามาทำร้ายเขา เขาพยายามที่จะวิ่งหนี แต่ขากลับไม่ขยับเคลื่อนปีศาจค่อยๆ เข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ อาจุนหลับตาปีด้วยความกลัว แต่แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อเขาเปิดตาขึ้นมาอีกครั้ง ปีศาจร้ายก็หายไปแล้ว อาจุนรู้ว่าภาพหลอนเหล่านั้นเป็นเพียงภาพที่สร้างขึ้นจากความกลัวของเขาเอง แต่เขาไม่สามารถที่จะสลัดความกลัวนั้นออกไปได้ เขาพยายามที่จะควบคุมสติ และบอกตัวเองว่าเขาต้องเข้มแข็ง เขาต้องเอาชนะความกลัวของตัวเองให้ได้เขาเริ่มเดินต่อไปอย่างช้าๆ พยายามที่จะไม่คิดถึงภาพหลอนเหล่านั้น เขาพยายามที่จะจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน มองดูต้นไม้มองดูดอกไม้ ฟังเสียงนกร้องแต่แล้วภาพหลอนก็กลับมาอีกครั้ง คราวนี้เป็นภาพของ Village Elder ที่กำลังมองมาที่เขาด้วยสายตาผิดหวังท่านส่ายหน้าอย่างช้าๆ และพูดว่าเจ้าไม่คู่ควรที่จะเป็นผู้พิทักษ์ เจ้าอ่อนแอเกินไป เจ้าไม่สามารถที่จะปกป้องหมู่บ้านของเราได้ คำพูดเหล่านั้นแทงเข้าไปในหัวใจของอาจุนราวกับมีด เขาเริ่มสงสัยในตัวเอง เขาเริ่มคิดว่าเขาอาจจะไม่ดีพอจริงๆ อาจุนทรุดตัวลงกับพื้น เขาไม่รู้ว่าเขาควรจะทำอย่างไรต่อไป เขาเริ่มที่จะยอมแพ้แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงหนึ่ง เสียงนั้นเบาและแผ่วราวกับเสียงกระซิบ แต่ก็ดังพอที่จะทำให้เขารู้สึกตัวเสียงนั้นบอกว่าอย่าสิ้นหวัง จงเชื่อมั่นในตัวเองจงจำไว้ว่าเจ้าแข็งแกร่งกว่าที่เจ้าคิด อาจุนเงยหน้าขึ้นมองรอบตัวแต่ไม่เห็นใครเลย เขาไม่รู้ว่าเสียงนั้นมาจากไหน แต่เขารู้ว่าเสียงนั้นเป็นเสียงแห่งความหวัง อาจุนลุกขึ้นยืนอีกครั้ง เขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ และตัดสินใจที่จะเดินต่อไป เขาจะไม่ยอมให้ความกลัวมาครอบงำเขา เขาจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า เขาควรที่จะเป็นผู้พิทักษ์ เขาจะปกป้องหมู่บ้านของเขาให้ได้ เขาเริ่มเดินต่อไปอย่างมั่นใจ ภาพหลอนต่างๆยังคงปรากฏให้เห็น แต่คราวนี้เขาไม่กลัวอีกต่อไป เขาจ้องมองภาพเหล่านั้นด้วยความกล้าหาญ และบอกตัวเองว่าภาพเหล่านั้นไม่มีอำนาจเหนือเขา เมื่ออาจุนเดินต่อไปเรื่อยๆความมืดมิดก็เริ่มจางหายไป แสงสว่างเริ่มส่องเข้ามาอีกครั้ง ต้นไม้เริ่มกลับมาเขียวชอุ่ม เสียงเพลงเริ่มกลับมาแว่วหวาน อาจุนรู้ว่าเขาใกล้จะผ่านพ้นป่าแห่งจิตใจไปแล้ว เขาเดินต่อไปด้วยความหวัง และในที่สุดเขามาถึงจุดหมายปลายทาง เขาพบกับทางออกสู่โลกภายนอก เป็นประตูที่ทำจากกิ่งไม้และใบไม้ที่ประดับประดาด้วยดอกไม้หลากสีสัน อาจุนก้าวเท้าออกจากป่าแห่งจิตใจ และกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริง เขาได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญ เขาได้เรียนรู้ว่าความกลัวเป็นเพียงภาพลวงตา และเขาแข็งแกร่งกว่าที่เขาคิด บทที่ สี่ การทดสอบแห่งศรัทธา อาจุนเดินทางลึกเข้าไปในป่าผลัดใบแห่งไทย แสงตะวันสาดส่องลอดผ่านใบไม้ที่เปลี่ยนสีเป็นสีทองและสีแดง อากาศเย็นลงเล็กน้อยบ่งบอกถึงการเข้าใกล้ฤดูหนาว เขาเดินตามเส้นทางที่ Village Elder ได้บอกไว้ โดยพยายามจดจำสัญลักษณ์ที่แกะสลักไว้บนต้นไม้แต่ละต้น สองข้างทางเต็มไปด้วยเสียงของสัตว์ป่า นกนานาชนิดส่งเสียงร้องก้องกังวาน บางครั้งก็ได้ยินเสียงกระรอกวิ่งไล่กันไปมา อาจุนสูดลมหายใจลึกๆ รับรู้ถึงกลิ่นดินและใบไม้ที่ร่วงหล่น เขารู้สึกถึงความสงบและความเงียบสงัดที่แผ่ซ่านไปทั่วบริเวณ ทันใดนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงร้องครวญครางแผ่วเบา อาจุนหยุดเดินและเงี่ยหูฟัง เขาเดินตามเสียงนั้นไปอย่างระมัดระวัง จนกระทั่งพบกับกวางตัวหนึ่งนอนบาดเจ็บอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ขาหน้าของมันดูเหมือนจะหัก กวางตัวนั้นมองอาจุนด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและหวาดกลัว อาจุนค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆอย่างช้าๆ พยายามส่งความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจไปยังมัน เขาคุกเข่าลงและเริ่มสำรวจบาดแผลของมันอย่างเบามือไม่ต้องกลัวนะ อาจุนพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนข้าจะช่วยเจ้าเอง เขาฉีกผ้าจากเสื้อของเขา และใช้มันพันแผลที่เขาของกวางอย่างมัดระวัง เขาพยายามตรึงขาของมันให้เข้าที่ ก่อนที่จะใช้เถาวัลย์ที่หาได้มาผูกมันไว้ให้แน่นขึ้น กวางตัวนั้นมองอาจุนด้วยความรู้สึกขอบคุณที่แสดงออกมาอย่างชัดเจนในแววตา หลังจากที่พันแผลเสร็จ อาจุนก็เอาน้ำจากกระติกของเขามาให้กวางกิน กวางดื่มน้ำอย่างกระหายก่อนที่จะเงยหน้าขึ้นมามองอาจุนอีกครั้ง อาจุนลูบหัวของมันเบาๆ และกล่าวว่าพักผ่อนเถิดนะ ข้าจะอยู่เป็นเพื่อนเจ้าจนกว่าเจ้าจะดีขึ้น อาจุนนั่งอยู่ข้างๆ กวางที่บาดเจ็บตลอดทั้งคืน เขาคอยดูแลมันอย่างใกล้ชิดคอยป้อนน้ำและลูบหัวให้มันอย่างอ่อนโยน อากาศเริ่มเย็นลงเรื่อยๆ แต่เขาก็ไม่รู้สึกถึงความหนาวเหน็บมากนัก ความเมตตาและความเห็นเห็นใจที่เขามีต่อกวางตัวนี้ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นจากภายใน เขาคิดถึงคำสอนของ Village Elder ที่กล่าวว่า ความเมตตาคือแสงสว่างที่นำทางเราในความมืด และการช่วยเหลือผู้อื่นคือการช่วยเหลือตนเอง เมื่อแสงแรกของวันใหม่สาดส่องลงมากวางตัวนั้นก็เริ่มมีอาการดีขึ้น มันพยายามที่จะลุกขึ้นยืน แต่ก็ยังคงเจ็บปวดอยู่ อาจุนช่วยพยุงมันให้ยืนขึ้น และค่อยๆพาเดินรอบๆบริเวณ กวางค่อยๆเริ่มปรับตัวได้และเริ่มเดินได้ดีขึ้นเรื่อยๆ อาจุนรู้สึกดีใจที่ได้เห็นมันดีขึ้น เขาคิดว่าการช่วยเหลือครั้งนี้เป็นการทดสอบอย่างหนึ่งที่เขาต้องเผชิญ เขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามีความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่น หลังจากที่กวางสามารถเดินได้อย่างคล่องแคล่วแล้ว อาจุนก็ตัดสินใจที่จะเดินทางต่อ เขากล่าวลากวางและพรให้มันหายดี กวางมองอาจุนด้วยความรู้สึกขอบคุณก่อนที่จะเดินหายเข้าไปในป่า อาจุนยิ้มและหันหลังเดินต่อไป เขารู้สึกถึงพลังและความกล้าหาญที่เพิ่มขึ้น เขามั่นใจว่าเขาจะสามารถผ่านการทดสอบอื่น ๆ ที่รอเขาอยู่ข้างหน้าไปได้อย่างแน่นอน แต่แล้วเมื่อเขาเดินไปได้ไม่ไกล เขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะที่น่ากลัวดังมาจากที่ไกลๆ เสียงหัวเราะนั้นดังก้องกังวานไปทั่วป่าทำให้อาจุนรู้สึกขนลุก อากาศรอบตัวเริ่มเย็นลงอย่างรวดเร็ว และความมืดมิดก็เริ่มปกคลุมไปทั่วบริเวณ เขาหยุดเดินและมองไปรอบๆ อย่างระมัดระวังทันใดนั้นเอง ร่างสีดำทะมึนก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าของเขา มันมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่มีดวงตาสีแดงก่ำและเขี้ยวแหลมคมยาว มันคือปีศาจร้ายที่ Village Elder ได้เตือนเขาไว้เจ้าคืออาจุนสินะ ปีศาจกล่าวด้วยเสียงที่แหบพร่า ข้ารู้ว่าเจ้ากำลังตามหาหัวใจแห่งป่า ข้าจะให้มันแก่เจ้า ถ้าเจ้าทำตามข้อเสนอของข้า อาจุนมองปีศาจด้วยความกล้าหาญเขาไม่กลัวแม้แต่น้อย เขารู้ว่าปีศาจตนนี้ต้องการที่จะล่อลวงเขาให้ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ข้อเสนอของเจ้าคืออะไร อาจุนถามด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นง่ายมาก ปีศาจตอบเจ้าเพียงแค่ต้องละทิ้งศรัทธาและความเมตตาของเจ้า เจ้าต้องกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวและโหดร้าย ถ้าเจ้าทำได้ ข้าจะมอบหัวใจแห่งป่าให้เจ้าอาจุนได้ยินดังนั้นก็รู้สึกโกรธ เขาไม่เคยคิดที่จะละทิ้งศรัทธาและความเมตตาของเขา เขาเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ข้าไม่มีวันทำตามข้อเสนอของเจ้า อาจุนกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เด็ดเดี่ยว ข้าจะใช้ศรัทธาและความเมตตาของข้าในการเอาชนะเจ้า ปีศาจหัวเราะเสียงดังและกล่าวว่า เจ้าคิดว่าจะสามารถเอาชนะข้าได้ด้วยศรัทธาและความเมตตาหรือ เจ้าช่างโง่เขลาเสียจริง ปีศาจพุ่งเข้าใส่อาจุนด้วยความเร็วสูง อาจุนเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ เขาจะใช้ทุกสิ่งที่เขามีเพื่อปกป้องศรัทธาและความเมตตาของเขา บทที่ห้ายาแห่งชีวิต แสงตะวันสุดท้ายสาดส่องลอดกิ่งไม้หนาทึบ อาจุนก้าวเท้าอย่างระมัดระวังในป่าลึก หัวใจของเขาเต้นระรัวด้วยความหวังและความกังวล เขาเดินทางมาหลายวันตามคำบอกเล่าของผู้อาวุโสในหมู่บ้าน เกี่ยวกับต้นไม้วิเศษที่ผลิตออกผลเป็นยารักษาชีวิต ต้นไม้นั้นซ่อนตัวอยู่ในใจกลางวนมนตรา สถานที่ที่เต็มไปด้วยอันตรายและเวทมนต์ เสียงกระซิบของสายลมพัดผ่านใบไม้ราวกับกำลังนำทางเขา อาจุนหยุดยืนเมื่อเห็นแสงเรืองรองลอดออกมาจากพุ่มไม้หนา เขาค่อยๆ แหวกพุ่มไม้เข้าไปภาพที่ปรากฏตรงหน้าทำให้เขาแทบหยุดหายใจ ต้นไม้สูงตระหง่านแผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมทั่วบริเวณ และใบไม้ของมันเป็นสีทองอร่าม ผลสีแดงสดใสคล้ายทับทิมส่องประกายระยิบระยับ นี่คือต้นไม้วิเศษที่เขาตามหา แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือร่างดำทะมึนขนาดใหญ่ยืนเฝ้าอยู่ใต้ต้นไม้ ดวงตาสีแดงก่ำจ้องมองมาที่เขาด้วยความดุดัน อาจุนรู้ทันทีว่านี่คือปีศาจร้ายที่คอยปกป้องต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เจ้าเป็นใครกล้าดียังไงถึงบุกรุกเข้ามาในเขตของข้า ปีศาจคำรามเสียงดังสนั่นป่า อาจุนสูดลมหายใจลึกข้าชื่ออาจุน ข้ามาที่นี่เพื่อหายารักษาโรคให้แก่คนในหมู่บ้านของข้า เขากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น โรคระบาดกำลังฆ่าชีวิตผู้คนไปทีละคน ข้าจำเป็นต้องได้ยาจากต้นไม้ต้นนี้ ปีศาจหัวเราะเยาะยาแห่งชีวิตงั้นหรือ สิ่งนั้นมีค่าเกินกว่าที่เจ้าจะครอบครองได้ เจ้าจะเอาอะไรมาแลกเปลี่ยนกับข้า อาจุนรู้ดีว่าการได้ยาจากปีศาจไม่ใช่เรื่องง่าย เขาจะต้องเสียสละบางสิ่งบางอย่างที่มีค่าเพื่อแลกกับมัน อาจุนครุ่นคิดอย่างหนัก เขาไม่มีทรัพย์สมบัติใด ๆ ที่จะนำมาแลกเปลี่ยนกับปีศาจได้ สิ่งเดียวที่มีค่าที่สุดสำหรับเขาคือความทรงจำเกี่ยวกับครอบครัว ความรักและความสุขในวัยเด็กปีศาจคงต้องการสิ่งนั้น ข้าจะให้ความทรงจำเกี่ยวกับความสุขของข้าแก่เจ้า อาจุนกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แต่จงมอบยารักษาโรคให้แก่ข้า ปีศาจยิ้มอย่างชั่วร้ายตกลงข้าจะรับข้อเสนอของเจ้า มันยื่นมืออันใหญ่โตมาข้างหน้า แสงสีดำพุ่งออกมาจากมือของปีศาจเข้าสู่ร่างของอาจุน ความทรงจำอันแสนสุขเริ่มเลือนลางไปจากจิตใจของเขา ราวกับภาพวาดที่ถูกลบเลือนด้วยน้ำตาความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย อาจุนทรุดลงกับพื้น เขาพยายามจะจำใบหน้าของพ่อแม่รอยยิ้มของน้องสาว เสียงหัวเราะของเพื่อน แต่ทุกอย่างค่อยๆจางหายไป ความว่างเปล่ากัดกินหัวใจของเขา เมื่อแสงสีดำจางหายไป ปีศาจก็หัวเราะเสียงดัง มันหยิบผลสีแดงสดจากต้นไม้ยื่นให้กับอาจุน เจ้ารักษาสัญญาแล้วข้าก็รักษาสัญญาเช่นกันกันจงนำยานี้ไปรักษาคนของเจ้า อาจุนรับผลไม้มาด้วยมือที่สั่นเทา เขาแทบไม่มีแรงที่จะยืนขึ้น แต่ความหวังที่จะช่วยชีวิตผู้คนในหมู่บ้านทำให้เขามีกำลังใจ อาจุนกอดผลไม้ไว้แน่บอกแน่น เขาลุกขึ้นยืนอย่างยากลำบาก หันหลังให้กับต้นไม้วิเศษและความทรงจำที่สูญเสียไป เขาเดินโซกโซกจากป่าด้วยความมุ่งมั่นที่จะนำยารักษาโรคกลับไปให้เร็วที่สุด เมื่ออาจุนกลับถึงหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างดีใจที่เห็นเขาปลอดภัย ผู้อาวุโสรีบเข้ามาสอบถามถึงผลการเดินทาง อาจุนยื่นผลไม้สีแดงสดให้ผู้อาวุโสด้วยมือที่สั่นเทา นี่คือยารักษาโรค ขอให้ท่านรีบนำไปรักษาผู้ป่วย เขากล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนแรง ผู้อาวุโสรับผลไม้ไปพร้อมกับน้ำตาแห่งความตื้นตันใจ พวกเขารีบนำยาไปรักษาผู้ป่วยอาการของทุกคนค่อยๆ ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์โรคระบาดเริ่มสงบลง หมู่บ้านกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง อาจุนมองดูภาพเหล่านั้นด้วยความรู้สึกหลากหลาย ความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น ความเศร้าที่ต้องสูญเสียความทรงจำอันมีค่า แต่เขาก็รู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นถูกต้องแล้ว แม้ว่าเขาจะจำเรื่องราวในอดีตไม่ได้ แต่เขาก็จะสร้างความทรงจำใหม่ๆ กับผู้คนในหมู่บ้านแห่งนี้ อาจุนกลายเป็นวีรบุรุษของหมู่บ้านตลอดกาล เขาผู้เสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อความสุขของส่วนรวม และตำนานของเขาก็จะถูกเล่าขานสืบต่อไปในวันมนตรา บทที่ หก กลับสู่หมู่บ้าน แสงตะวันสีทองสาดส่องลอดใบไม้ที่เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีแดงและเหลือง อาจุนก้าวเท้าออกจากป่ามนตราด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง เขาแบกถุงยาสมุนไพรที่ได้มาจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไว้บนบ่าอย่างระมัดระวัง ผู้ทุกย่างก้าวของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะนำยารักษาโรคนี้กลับไปช่วยชีวิตชาวบ้านที่กำลังทุกข์ทรมานจากโรคร้ายที่แพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว ความเหนื่อยล้าจากการเดินทางไม่ได้ทำให้ความตั้งใจของเขาลดน้อยลงเลย ตรงกันข้ามมันกลับเป็นแรงผลักดันให้เขาเดินหน้าต่อไปอย่างไม่ย่อท้อเมื่อใกล้ถึงหมู่บ้าน อาจุนเห็นควันไฟขึ้นมาจากปล่องไฟของบ้านแต่ละหลัง แต่บรรยากาศโดยรวมกลับเงียบเหงาผิดปกติ เสียงเด็กหัวเราะและเสียงพูดคุยที่เคยได้ยินเป็นประจำหายไปจนหมดสิ้น อาจุนใจหายวาบเขารีบเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น เมื่อมาถึงหน้าประตูหมู่บ้าน เขาก็เห็นภาพที่ทำให้หัวใจของเขาแทบจะหยุดเต้น ผู้คนล้มป่วยอยู่บนพื้นดิน บ้างก็หมดสติ บ้างก็ไออย่างรุนแรง ดวงตาของพวกเขาแดงก่ำและมีรอยคล้ำใต้ตา ผู้อาวุโสของหมู่บ้านนั่งอยู่หน้ากระท่อมของตนเอง ด้วยสีหน้าเศร้าสร้อยและสิ้นหวัง อาจุนรีบวิ่งเข้าไปหาผู้อาวุโสโส ท่านผู้อาวุโส ผมกลับมาแล้ว ผมมียารักษาโรค เขาตะโกนด้วยเสียงดัง ผู้อาวุโสเงยหน้าขึ้นมองอาจุนด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจและดีใจ อาจุนเจ้ากลับมาแล้วจริงๆหรือนี่ ข้าคิดว่าจงจะไม่รอดชีวิตจากป่ามนตราเสียแล้ว ผู้อาวุโสกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ อาจุนรีบอยถึงบายนาเดินทางของเขา และการได้มาซึ่งยารักษาโรคจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ในป่ามนตรา ผู้อาวุโสตั้งใจฟังทุกคำพูดของอาจุนด้วยความหวังที่เริ่มกลับคืนมา เมื่อผู้อาวุโสได้ยินว่าอาจุนมียารักษาโรค ท่านก็รีบสั่งให้ชาวบ้านที่ยังพอมีแรงช่วยกันต้มยาและป้อนให้กับผู้ป่วย อาจุนเองก็ช่วยอย่างเต็มที่ เขาป้อนยาให้ผู้ป่วยทีละคนอย่างอดทน และให้กำลังใจพวกเขาให้สู้กับโรคร้าย หลังจากที่ได้รับยาผู้ป่วยบางคนเริ่มมีอาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พวกเขาเริ่มลืมตาและขยับตัวได้บ้างเล็กน้อย ผู้อาวุโสและชาวบ้านที่เหลือต่างก็เฝ้าดูอาการของผู้ป่วยด้วยความหวังอย่างใจจดใจจ่อ เวลาผ่านไปช้าๆ ราวกับว่าเวลาหยุดนิ่งในที่สุด ผู้ป่วยที่ได้รับยาครบทุกคนก็เริ่มฟื้นตัวพวกเขาค่อยๆ ลุกขึ้นนั่งและเริ่มพูดคุยกันได้ เสียงหัวเราะและเสียงพูดคุยที่เคยหายไปจากหมู่บ้านเริ่มกลับคืนมาอีกครั้ง ชาวบ้านต่างก็ดีใจจนน้ำตาไหล พวกเขาวิ่งเข้ามาอาจุน และขอบคุณเขาที่ช่วยชีวิตพวกเขาไว้ อาจุนรู้สึกตื้นตันใจจนพูดไม่ออก เขาดีใจที่ได้เห็นชาวบ้านกลับมามีชีวิตวิชีวาอีกครั้ง ผู้อาวุโสประกาศให้มีการเฉลิมฉลอง เพื่อขอบคุณอาจุนและเพื่อเป็นการแสดงความยินดีที่ชาวบ้านหายจากโรคร้าย ชาวบ้านต่างก็ช่วยกันเตรียมอาหารและเครื่องดื่ม ทุกคนร่วมกันร้องเพลงและเต้นรำอย่างสนุกสนาน อาจุนนั่งมองดูชาวบ้านด้วยรอยยิ้ม เขาภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านแห่งนี้ และเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องหมู่บ้าน และชาวบ้านของเขาให้พ้นจากอันตรายทั้งปวง ในค่ำคืนนั้น หมู่บ้านกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งด้วยความหวัง และความสุขที่อาจุนนำกลับมา